ในจักรวาลที่กว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตานี้ เราทุกคนเคยเงยหน้ามองท้องฟ้ายามค่ำคืน และเห็นดวงดาวนับล้านดวงระยิบระยับอยู่เต็มท้องฟ้า แต่แท้จริงแล้วความกว้างใหญ่ของจักรวาลนั้นเกินกว่าที่สายตามนุษย์จะจินตนาการได้ หากเราซูมออกไปไกลเกินกว่าที่ดวงตาเราจะมองเห็น เราจะได้พบกับโครงสร้างขนาดมหึมาที่ถูกเรียกว่ากระจุกดาราจักรหรือซูเปอร์คลัสเตอร์ ซึ่งเต็มไปด้วยกาแล็กซีมากมายอย่างที่เราไม่อาจนับได้ ลึกลงไปในแต่ละส่วนของจักรวาล เราจะพบว่ามีโครงสร้างที่น่าทึ่งกว่าที่คาดคิด มันคือเครือข่ายขนาดใหญ่ของวัตถุที่ถูกจัดเรียงเป็นโครงสร้างกาแล็กซี อย่างไรก็ตาม ในจักรวาลที่ดูเหมือนจะเต็มไปด้วยวัตถุและแสงสว่างนี้ยังมีความว่างเปล่าที่ซ่อนตัวอยู่ ความว่างเปล่าที่ไม่ได้มีแค่การไม่มีดวงดาว แต่เป็นพื้นที่กว้างขวางที่แทบจะปราศจากวัตถุใด ๆ เลย เรื่องราวของจักรวาลนั้นเต็มไปด้วยความลี้ลับและปริศนา แต่ทุกปริศนามักจะทิ้งไว้ซึ่งความตื่นเต้นและความสงสัยที่ทำให้มนุษย์อย่างเราไม่เคยหยุดแสวงหาคำตอบ มันเหมือนกับว่ายิ่งเราได้เรียนรู้จักรวาลมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเข้าใจว่าจักรวาลนั้นกว้างใหญ่เกินกว่าที่จะจินตนาการได้ จักรวาลที่เรารู้จักกันในวันนี้ยังคงเป็นแค่เศษเสี้ยวของสิ่งที่ยังไม่ถูกค้นพบ ไม่ว่าจะเป็นดาวฤกษ์ ดาวเคราะห์ หรือกาแล็กซีต่างๆ ที่หมุนวนไปมาอยู่ในอวกาศอันไร้ขอบเขต ลองหลับตานึกภาพถึงจักรวาลอันกว้างใหญ่และสวยงาม ที่ซึ่งประกอบไปด้วยดวงดาวนับแสนนับล้านดวง ดาวเคราะห์ที่โคจรไปรอบๆดาวฤกษ์และกลุ่มกาแล็กซีที่กระจายอยู่ทั่วทุกทิศทาง แต่รู้ไหมครับว่าท่ามกลางความหนาแน่นของดวงดาวเหล่านี้ มีพื้นที่บางส่วนในจักรวาลที่ว่างเปล่า ไม่มีดาว ไม่มีแสง มืดสนิทและเงียบสงัด ซึ่งหนึ่งในพื้นที่ที่น่าตื่นเต้นที่สุดในจักรวาลของเราคือโบโอธีส วอยด์ หรือช่องว่างโบโอธีส พื้นที่ปริศนาแห่งความว่างเปล่า ที่ดูเหมือนจะท้าทายทุกสิ่งที่เรารู้เกี่ยวกับจักรวาล เมื่อเราพูดถึงช่องว่างหรือวอยด์ ในทางดาราศาสตร์มันหมายถึงบริเวณที่แทบจะไม่มีอะไรเลย ไม่มีดวงดาว ไม่มีกาแล็กซี แต่โบโอธีส วอยด์ นั้นไม่ใช่แค่ช่องว่างธรรมดา แต่มันคือหนึ่งในช่องว่างที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เราเคยพบในจักรวาล ความใหญ่ของมันนั้นถึงกับทำให้หลายคนเรียกมันว่าช่องว่างขนาดมหึมาแห่งจักรวาล ซึ่งทำให้เกิดคำถามที่ว่าทำไมถึงมีช่องว่างขนาดใหญ่ขนาดนี้อยู่ในจักรวาล มันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร และที่สำคัญกว่านั้นมันมีความลึกลับอะไรกันแน่ที่ซ่อนอยู่ในช่องว่างนี้ พื้นที่โบโอธีส วอยด์ ถูกค้นพบครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด โดยนักดาราศาสตร์นามว่าโรเบิร์ต คีตเนอร์และทีมงานของเขา การค้นพบนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดา เพราะโบโอธีส วอยด์ ไม่เหมือนกับส่วนอื่นๆของจักรวาลที่เราคุ้นเคย มันคือพื้นที่ขนาดมหึมาที่มีความว่างเปล่าแทบจะสมบูรณ์แบบ อยู่ในกลุ่มดาวคนเลี้ยงสัตว์ห่างจากโลกของเราไปประมาณ เจ็ดร้อย ล้านปีแสง พื้นที่แห่งนี้มีขนาดใหญ่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ล้านปีแสง แต่กลับมีจำนวนกาแล็กซีน้อยกว่าที่ควรจะมีอย่างมาก เรามักจะเชื่อว่าจักรวาลถูกเติมเต็มด้วยดวงดาว กาแล็กซี และเนบิวลา แต่โบโอธีส วอยด์ ท้าทายแนวคิดนั้น พื้นที่ว่างเปล่าแห่งนี้มีจำนวนกาแล็กซีเพียงประมาณ หกสิบ แห่งเท่านั้น ซึ่งเป็นจำนวนที่น้อยมากเมื่อเทียบกับขนาดของมัน นักดาราศาสตร์ยังคงงงงวยและพยายามหาคำอธิบายว่าทำไมพื้นที่นี้จึงมีแต่ความว่างเปล่า การที่จะทำความเข้าใจถึงความว่างเปล่าเช่นนี้ เราต้องมองย้อนกลับไปที่การกำเนิดจักรวาล บิ๊กแบงซึ่งเกิดขึ้นเมื่อประมาณ สิบสามจุดแปด พันล้านปีก่อน ในช่วงแรกหลังบิ๊กแบงจักรวาลเต็มไปด้วยพลังงานที่ค่อยๆแปลงเป็นสสาร เกิดเป็นดาวฤกษ์และกาแล็กซีขึ้น การกระจายตัวของสสารในจักรวาลนั้นไม่สม่ำเสมอ เนื่องจากแรงดึงดูดของแรงโน้มถ่วงทำให้สสารเริ่มรวมตัวกันในบางพื้นที่ก่อให้เกิดกลุ่มกาแล็กซีที่มีการกระจุกตัวของสสาร ในขณะที่บางส่วนของจักรวาลกลับถูกทิ้งร้างไว้ทำให้เกิดเป็นช่องว่างขนาดใหญ่อย่างโบโอธีส วอยด์ หนึ่งในทฤษฎีที่อธิบายความว่างเปล่านี้คือการที่โบโอธีส วอยด์ เป็นผลพวงของกระบวนการรวมตัวของกาแล็กซี เมื่อเวลาผ่านไปกาแล็กซีในพื้นที่ใกล้เคียงกันอาจถูกแรงดึงดูดของกันและกันทำให้รวมตัวกัน ทำให้เกิดพื้นที่ว่างเปล่าที่ขยายตัวมากขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นช่องว่างขนาดมหึมาดังที่เราเห็นในปัจจุบัน โบโอธีส วอยด์ ไม่เพียงแต่เป็นปรากฏการณ์ที่น่าตื่นเต้นในแง่ของวิทยาศาสตร์ แต่ยังสร้างความท้าทายทางจิตใจต่อมนุษย์ที่พยายามทำความเข้าใจกับความจริงของจักรวาล การที่เราอยู่ในจักรวาลที่มีทั้งพื้นที่ที่เต็มไปด้วยแสงสว่างและวัตถุ รวมถึงพื้นที่ที่แทบจะปราศจากการมีอยู่ของสิ่งใดๆเลย ทำให้เกิดคำถามมากมายเกี่ยวกับโครงสร้างและธรรมชาติของจักรวาล บางคนอาจจินตนาการว่าโบโอธีส วอยด์ อาจเป็นโซนลึกลับของจักรวาลที่ซ่อนบางสิ่งบางอย่างไว้อย่างลึกลับ หรืออาจเป็นเครื่องเตือนใจว่าจักรวาลอาจมีบางสิ่งที่เรายังไม่สามารถเข้าใจได้อย่างถ่องแท้ บางคนถึงกับจินตนาการไปถึงแนวคิดของจักรวาลคู่ขนานที่อาจซ่อนตัวอยู่ในความว่างเปล่าของโบโอธีส วอยด์ แต่ไม่ว่าจะเป็นไปอย่างไรการค้นพบมันทำให้เราได้เรียนรู้ว่าจักรวาลมีความซับซ้อนเกินกว่าที่เราจะเข้าใจได้เพียงการมองผ่านกล้องโทรทัศน์ ความว่างเปล่าไม่ใช่เพียงแค่การขาดหายไปของวัตถุ แต่เป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างที่ใหญ่โตและมีความลึกซึ้งของจักรวาล ลองจินตนาการถึงการเดินทางผ่านโบโอธีส วอยด์ หากเราสามารถเดินทางผ่านอวกาศได้อย่างอิสระ ภาพที่เห็นอาจเป็นเหมือนการล่องเรือในท้องทะเลที่ไร้เส้นขอบ เห็นเพียงความว่างเปล่าที่ล้อมรอบ แต่บางทีในความว่างเปล่านั้นก็อาจมีบางสิ่งที่เรายังไม่สามารถมองเห็นได้ หรืออาจเป็นที่ที่จักรวาลกำลังซ่อนความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมันไว้ โบโอธีส วอยด์ เป็นหนึ่งในปรากฏการณ์ที่ทำให้เราตระหนักถึงความยิ่งใหญ่และความซับซ้อนของจักรวาล แม้ในพื้นที่ที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเลย จักรวาลยังคงทิ้งร่องรอยของการดำรงอยู่ และความลึกลับไว้ให้เราได้สำรวจ ความว่างเปล่าที่ปรากฏในช่องว่างนี้เป็นเหมือนกระจกสะท้อนที่ทำให้เราได้ตระหนักว่า ในบางครั้งความไม่มีสิ่งใดเลย อาจเป็นสิ่งที่น่าค้นหามากที่สุด การมองขึ้นไปยังท้องฟ้าแล้วจินตนาการถึงพื้นที่ว่างเปล่าอันกว้างใหญ่นี้ทำให้เราต้องตั้งคำถามกับตัวเองว่า อะไรคือขอบเขตของจักรวาล และจักรวาลจะพาเราไปค้นพบอะไรอีกในอนาคต คำตอบเหล่านี้อาจซ่อนอยู่ในความว่างเปล่าที่เรายังไม่ได้สำรวจ หรืออาจเป็นสิ่งที่เราจะไม่มีวันเข้าใจได้อย่างสมบูรณ์ แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือโบโอธีส วอยด์ ทำให้เรามองจักรวาลในมุมที่แตกต่างออกไป มันทิ้งความสงสัยไว้ให้เราได้ค้นหาคำตอบ และในพื้นที่ที่ดูว่างเปล่านั้นกลับเต็มไปด้วยความหมายที่ลึกซึ้ง การค้นพบมันไม่เพียงเป็นบทเรียนทางวิทยาศาสตร์เท่านั้น แต่ยังเป็นการสะท้อนให้เราเห็นว่าความว่างเปล่าในจักรวาลก็สามารถท้าทายความเชื่อเดิมๆของเราได้ เมื่อเราลองจินตนาการถึงความกว้างใหญ่ที่อยู่เหนือกว่าที่ตามองเห็น มันทำให้เรารู้สึกเล็กน้อยในจักรวาลอันกว้างใหญ่ แต่ในเวลาเดียวกัน มันยังเติมเต็มความอยากรู้อยากเห็นว่าเรายังมีสิ่งที่ต้องค้นหาอีกมากมาย โบโอธีส วอยด์ เป็นเพียงส่วนหนึ่งของความลับของจักรวาล และอาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการสำรวจสิ่งที่ยิ่งใหญ่และลึกซึ้งยิ่งกว่า บางทีความว่างเปล่าที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในจักรวาล แต่มันอาจอยู่ในคำถามที่เรายังไม่ได้ถาม และความกล้าที่จะสำรวจในสิ่งที่เราอาจไม่เคยคิดถึงมาก่อน ทั้งในโลกภายนอกและในตัวของเราเอง ความว่างเปล่านี้อาจเป็นกุญแจสำคัญในการไขปริศนาของจักรวาลในอนาคต หรืออาจเป็นเพียงหนึ่งในความบังเอิญของการกระจายตัวของสสาร แต่ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร โบโอธีส วอยด์ ก็ได้จุดประกายความสนใจและความสงสัยในใจของนักดาราศาสตร์ และผู้ที่หลงใหลในความลึกลับของจักรวาลทุกคน บางทีในความเวิ้งว้างที่ไม่มีจุดสิ้นสุดนั้น จักรวาลกำลังบอกเราว่าความลึกลับบางอย่างไม่อาจถูกแก้ไขได้ด้วยตาเปล่า แต่ต้องอาศัยหัวใจที่พร้อมจะเปิดรับความน่าพิศวงของมัน และสุดท้ายนี้ถ้าคุณชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง vSpace ของเราไว้ด้วยนะครับ และหากคุณแชร์เรื่องราวนี้ไปให้เพื่อนๆของคุณก็จะเป็นพลังใจให้กับเราได้อย่างมากมาย และทุกความคิดเห็นคือแรงบันดาลใจสำหรับเราในการพัฒนาเนื้อหาให้ดียิ่งขึ้น เจอกันใหม่ในวิดีโอต่อไปที่เราจะพาคุณไปสำรวจสิ่งมหัศจรรย์อื่นๆ ที่กำลังรอคอยการค้นพบ ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ครับผม